สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับลำโพงบลูทูธ2ตัวครับตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับและ2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับเรามาดูตัวแรกกันนะครับตัวเล็กเลยครับดูโอ3นะครับมาดูสเปคของตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น3นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็แหลม2นิ้ว2ดอกนะครับตัวนี้ก็จะมี port ลมอยู่ด้านล่างนะครับด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มปรับเบสกลางแหลมนะครับแล้วก็จะมีรูเสียบสายชาร์จนะครับพร้อมไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีหูจับหูยกไว้ยกพกพาไปปาร์ตี้เล็กๆได้เลยครับถามว่าออกนอกบ้านได้ไหมครับก็ออกได้นะครับเอามาฟังปิกนิกข้างนอกบ้านแบบนี้ก็ได้สบายแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดูโอ3ขยับมาตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 6.5 port หน้านะครับเหมาะสำหรับฟังในบ้านหรือนอกบ้านก็สบายเลยครับสเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบส 6.5 1 ดอกนะครับแล้วก็กลาง 3 นิ้ว 2 ดอกแล้วก็แหลม 2 นิ้วอีก 2 ดอกนะครับมาดูด้านบนครับด้านบนก็จะมีปุ่มปรับเบสกลางแหลมอย่างละเอียดนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม volume นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็มีไฟแสดงผลแบตเตอรี่ครับแล้วก็จะมีช่อง AUX นะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการต่อ mix เพิ่มก็สามารถเสียบที่ช่อง AUX ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเปรียบเทียบของทั้งสองตัวนี้กันเลยครับ
ลาบิลลาบิลลาลาบิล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 ลาลาบิลแล้วไม่ซาลีกาพี่อยากจะบอกกับน้องว่าเด็กใต้จริงใจกับน้องถึงน้องจะมองว่าเขาคนนั้นคือพี่ชาย น้องเอาแล้วเล่าแต่พี่เบาดึงแต่ดาวสาวได้ตั้งวันละน้องเอาแล้วเล่าไม่งามตั้งใจพี่อยากจะถามว่าน้องรักพี่ไหมถ้ารักและพี่จะเข้าไปนอนให้น้องได้นอนกันทั้งวัน ไม่ได้เมากาวแต่คือลาบิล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 ลาลาแล้วลาไม่ซาลีกาพี่อยากจะบอกกับน้องว่าเด็กใต้จริงใจกับน้องถึงน้องจะมองว่าเขาคนนั้นคือพี่ชาย น้องเอาแล้วเล่าแต่พี่เบาดึงแต่ดาวสาวได้ตั้งวันละน้องเอาแล้วเล่าในงานตอนเจอพี่อยากจะถามว่าน้องรักพี่ไหมถ้ารักและพี่จะเข้าไปนอนให้น้องได้นอนกันทั้งวัน
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการฟังเสียงของ2บลูทูธแนะนำจากทางเอกซาวด์นะครับตัวเล็กดูโอ3ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทส่งฟรีนะครับมาที่ตัวพี่ใหญ่กันครับ 6.5 port หน้าราคา 6,900 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะครับฝากเตือนนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อของเราตอนนี้มีเพจปลอมระบาดนะครับชื่อบัญชีของเราก็จะเป็นบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะครับถ้าเป็นนายหรือนางสาวก็แสดงว่าปลอมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ